โดนจับปรับ ปรับขี่สกูตเตอร์ค่ะมาดามมีผลต่อวีซ่าน้องถืออะไรอยู่ น้องถือวีซ่าตัวไหนอยู่คุณคุณถือวีซ่าอะไรอยู่คะถ้า เอฟ หก โอเคมาดามจะตอบให้นะคะ เอฟ หก เป็นวีซ่าที่ค่อนข้างจะสิทธิ์ วี ไอ พี ถ้าใครที่ถือ เอฟ หก อยู่นะคะ ถ้าถูกจับคดีอ่ะเอาเป็นว่านะคะ เท่าที่มาดามเห็นเคสของน้องๆเนี่ย ถูกจับคดีดื่มแล้วขับ ถูกจับคดีขับรถ อะไรเกี่ยวกับการขับรถอะถ้าถือ เอฟ หก อยู่เขาให้ต่อ แต่ว่ามันอาจจะมีผลเวลาที่น้องไปสอบสู่การสอบสัญชาตินะคะ คือการทำผิดกฎหมายไม่แนะนำนะคะ มันมีผลกระทบ แต่ถ้าเกิดว่าเราโดนคดีต่างๆ แล้วเราถือประเภทของตัว อี เก้า อี เจ็ด อี แปด อี หก อันนี้ strict มากค่ะ เขาจะไม่ค่อยให้โอกาสผู้ทำผิดกฎหมายผู้มีคดีนะคะ ดังนั้นวีซ่าที่ต้องระมัดระวังทุกประเภทถ้าเราถือประเภทของวีซ่าทำงานมันจะยากค่ะ ต้องระวังนะคะ อย่าไปขับค่ะ เออ ใครให้เราขับนะคะ จอดรถมันทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ พรุ่งนี้ค่อยมาเอานะคะ หรือไม่ก็จ้างคนมาขับนะคะ หรือเถ้าแก่ว่าเธอขับบอกไปเลยนะคะ ไม่ ฉันโดนมาแล้วมันไม่คุ้มค่ะ มันไม่คุ้มค่ะทุกคน มันไม่คุ้มมันต่อวีซ่าไม่ได้นะคะ มันจะมีกำหนดกฎเกณฑ์อยู่แต่เอาเป็นว่านะคะบางบางคนต่อได้บางคนต่อไม่ได้มันมาดามตอบไม่ได้แต่ แต่นะคะ ถ้าเป็นคดีแบบ ดื่มแล้วขับนะคะ แล้วก็ขับรถไม่มีใบขับขี่ค่อนข้างที่จะ ยากอยู่นะ เท่าที่มีน้องๆมาแชร์นะคะ ดังนั้นมาดามมาดามเตือนไว้ก่อนนะคะ ผู้ที่ถือ อี เก้า อี เจ็ด ต้องระวังนะคะ อี เก้า อี เจ็ด อี หก อี แปด นะคะ เหล่านี้คือประเภทวีซ่าทำงานนะคะ